ราศีกรกฎงานดีก้าวหน้ามีลาภผลแต่การเงินต้องรอบคอบ สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกรกฎ วันนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ครับในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ ห้า มีนาคมครับ โดยจะแบ่งเป็น สี่ ช่วงและเพิ่มเติมอีกหนึ่งช่วงนะครับก็คือช่วงของดาววาสนาการงานการเงินและความรัก และเรื่องของดวงโชคลาภครับ สัปดาห์นี้เรามาดูดาววาสนาของคุณกันก่อนนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎ คุณมีดาวพระจันทร์นะครับเป็นดาวจุรันตนุเป็นดาวประจำตัวและเป็นดาววาสนาครับในสัปดาห์นี้จะมีการย้ายราศีถึง สาม ครั้งนะครับโดยวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบแปด นะครับดาวประจำตัวของคุณเนี่ยจะสถิตอยู่ที่เรือนลาภะ ที่แปลว่าลาภผลผลตอบแทนจากการทำงานและก็ความสุขนะครับตำแหน่งเป็นดวงมหาอุดด้วย ดังนั้นในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ วาสนาโดยรวมคุณจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับใครที่ทำงาน เกี่ยวข้องกับการดูแลการบริการสินค้าและบริการนะครับก็จะโดดเด่นนะครับ รวมถึงการมีวาสนาโดยรวมนะครับการมีผู้ช่วยเหลือการมี ดวงด้านการ ทำงานและการเงินโดยรวมด้วยนะครับเพราะเป็นตำแหน่งปฐมเกณฑ์ด้วยเกณฑ์เนื้อหอมเกณฑ์ได้รับผู้ช่วยเหลือ ต่อมาวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ก็เวลา สามทุ่มไปแล้วก็คือดาวเจ้าเรือนวาสนาของคุณจะย้ายราศีไปสถิตอยู่ที่เรือนวินาศนะครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับเพราะว่าดาววาสนาคุณยังคงเข้มแข็งอยู่แต่เป็นตำแหน่งอุจจาภิมุขครับเป็นตำแหน่งที่ดาวหย่อนกำลังมาแล้ว แต่ก็มี เรือนสัมพันธ์ก็คือเป็นสี่ กับดาวพฤหัสบดีที่เป็นเกษตราธิบดีอยู่นะครับ โหราศาสตร์โหราศาสตร์พราหมณ์จะเรียกว่า เกณฑ์โคชเกสริโยคนะครับก็คือมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของตนุจันทร์ ก็คือดาวพระจันทร์นะครับแต่ในที่นี้ก็เป็น ดาววาสนาของชาวลัคนาราศีกรกฎด้วยดังนั้น ในเรื่องของเรือนวินาศดังนั้นไม่ต้องตกใจนะครับวาสนาคุณก็ยังโดดเด่นอยู่นะครับเพียงแต่อาจจะมีเรื่องให้คุณต้อง อาจจะไม่สบายใจบ้างนะครับแต่อย่างน้อยก็มีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีก็ยังหมายถึง การมีผู้ช่วยเหลือการมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนครับ ต่อมาวันที่สามมีนาคม ดาวพระจันทร์นะครับจะย้ายราศีไปสถิตอยู่ที่เรือนตัวเองนะครับเป็น ตำแหน่งเรือนตนุเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะครับส่งผลให้ในช่วงวันที่ สามถึงห้า มีนาคม ดาววาสนาของชาวลัคนาราศีกรกฎจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับ จะทำกิจงานการใดก็แล้วแต่มีเกณฑ์ที่จะราบรื่นและมี โอกาสสำเร็จได้อย่างไม่ยากด้วยนะครับ ต่อมาเรามาดูดวงการงานครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎคุณมี ดาวพระอังคารนะครับเป็นดาวเจริญการงานนะครับ ในช่วงสัปดาห์นี้ดาวพระอังคารสถิตอยู่ที่เรือนลาภะ เรือนลาภผล เรือนความสุข เรือนของโชคลาภด้วยนะครับ แม้จะได้ตำแหน่งเป็นประเกษตร ที่แปลว่าอาจจะไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับ แต่เป็นตำแหน่งดวงราชาโชคก็คือมีคนหยิบจับให้อย่างยัดเยียดด้วยนะครับ ตำแหน่งโยกหลังแก่ลัคนาด้วยก็เป็นเรือนคู่ธาตุคู่มิตรกันด้วยนะครับ ดังนั้น โดยรวมแล้วเรื่องของการทำงานของคุณน่ะ งานเดิมมีแต่จะมั่นคงแล้วก็มีความก้าวหน้า และก็มีผลตอบแทนจากการทำงานอย่างดีด้วยนะครับ แล้วมีเกณฑ์ที่จะได้รับลาภผลเป็น เป็นเงินครับ เป็นของรางวัลของกำนัลสินน้ำใจด้วยนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของดาวพฤหัสบดีเนี่ย ดาวที่ให้คุณสูง ตอนนี้ก็เป็นให้ตำแหน่งโยกหลังกับดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนะครับ ดาวพระจันทร์ ก็ยังหมายถึงการมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมอบโอกาสให้คุณได้หยิบจับงานมากขึ้นนะครับ ได้แสดงความรู้ความสามารถทำแล้วก็มีเกณฑ์ก้าวหน้าได้รับผลตอบแทนอาจจะไม่ใช่เป็นเงินก็ได้ เป็นโบนัสคอมมิชชั่นก็ได้ครับ รวมถึงอาจมีเกณฑ์เรื่องของการขึ้นเงินเดือนการเลื่อนตำแหน่งด้วยนะครับ ส่วนชาวลัคนาราศีกรกฎ ใครที่ประกอบกิจการส่วนตัวบริษัท หรือว่าเปิดกิจการร้านค้าเนี่ย ช่วงนี้งานเนี่ยเขาเรียกว่างานมีลาภผลก็คือ ถ้าเป็นการขายสินค้าและบริการก็มีแต่ลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะครับ โดยเฉพาะลูกค้าเดิมก็มีแต่จะเพิ่มเติมนะครับ อุดหนุนเพิ่มแล้วก็แนะนำบอกต่อลูกค้าใหม่ก็เข้ามาสนใจนะครับ เรือนสุภาพก็ยังหมายถึงผู้อุดหนุนผู้สนับสนุนทางไกลด้วย ดังนั้นเรื่องของการขาย ขายเกี่ยวข้องกับทางไกลก็เกี่ยวกับค้าขายออนไลน์นะครับ การนำเข้าส่งออก การขายทาง Delivery ก็ได้นะครับ ก็จะมียอดขายที่ปังนะครับ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่ารับงานเป็นลาภผลนะครับ งานงานดีเงินก็ต้องดีด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็เรามาดูเรื่องของดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับ คุณมีดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนลาภะลาภผลตัวนี้ก็ยังสถิตอยู่ที่เรือนสุภะอีก ดังนั้นดาวมันสัมพันธ์กันชัดเจนนะครับว่าคนราศีกรกฎเนี่ยจะโดดเด่นเรื่องของการทำงาน แล้วไปสัมพันธ์กับการเงิน สัมพันธ์กับคนสนับสนุนคนหมู่มาก ช่วงนี้ต้องบอกว่าการงานการเงินสัมพันธ์กันแล้วก็เด่นเฮงปังกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ในเรื่องของดาวเจ้าเรือนมรณะก็ยังมาสถิตอยู่ที่เรือนการงานของคุณอยู่ แต่ก็ยังเป็นตำแหน่งเข้มแข็งเป็นตำแหน่งดวงเทวีโชค ดังนั้นเรื่องของการทำงานเนี่ยใครที่ทำงานทางไกลนะครับ เพราะเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเกี่ยวข้องกับมรดกด้วยเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วย อาจจะเกี่ยวข้องกับการทำงานกลุ่มนี้นะครับ ใครที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นำเข้าส่งออกรวมถึงการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ พวกบ้านที่ดิน รถยนต์ หรืออาคารพาณิชย์ในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ยังทำได้ดีอยู่นะครับ เพราะเป็นดวงเทวีโชค ต่อมาเรามาดูดวงการเงินนะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎ คุณมีดาวพระอาทิตย์นะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ ช่วงนี้ก็สถิตอยู่ที่เรือนมรณะนะครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เพราะว่าเรือนมรณะเป็นเรือนทุสถานะก็จริง แต่ดาวพระอาทิตย์เนี่ยตำแหน่งเป็นประที่แปลว่าประเกษตรก็แปลว่า เป็นของผู้อื่นหรือไม่ต่อเนื่อง ดังนั้นการเงินเนี่ย อาจจะ มีรายจ่ายนะครับ โดยรวมก็คืออาจจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับผู้อื่นนะครับ มีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับการเดินทาง คุณเกี่ยวข้องกับการเดินทาง เกี่ยวข้องกับ อสังหาริมทรัพย์ ซึ่งต้องมีรายจ่ายอยู่ และเกี่ยวข้องกับผู้อื่นดังนั้น ถ้าเรารู้ดวงล่วงหน้าเนี่ยเราก็จะวางแผนการใช้จ่าย ได้ด้วยนะครับ แล้วก็รู้ว่ายังไงก็ต้องมีรายจ่ายอยู่แล้วที่เกี่ยวข้องกับ สิ่งที่กล่าวมานี้นะครับ ดังนั้นใคร ที่ได้มีรายได้เพิ่มเติมในช่วงนี้ก็แบ่งส่วนหนึ่งนะครับ ไปบริจาคทำบุญนะครับ เกี่ยวกับ อาจจะเป็นเรื่องของที่ดินก็ได้นะ ร่วมสมทบทุนซื้อที่ดินถวายวัดหรือสาธารณกุศล การบริจาค ให้กับส่วนรวม รวมถึงใครที่ ต่างศาสนาก็ เรื่องของการสนับสนุนนะครับ เป็นเรื่องของการ ซื้ออาหารขนม หรือว่าเครื่องดื่มนะครับ ให้กับผู้อื่นก็ได้เพื่อ ทำผลให้ตรงกับ ตำแหน่งดวงนะครับ จะได้ไม่ต้องมา เบียดเบียนเงินนะครับ ในการกรณีที่เราเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะครับ เรื่องของการเดินทางของเราก็จะปลอดภัย แล้วก็ดาวพระศุกร์นะครับ ดาวที่เป็นดาวแห่งเงินสดและกระแสเงินสดของคุณ ในช่วงนี้สถิตอยู่ที่เรือนศุภะ ดังนั้นเรื่องของเงินของคุณก็ยังมีรายได้ที่ดีแล้วก็หมุนเวียนกันอยู่นะครับ คือยังสามารถหมุนเงินสภาพคล่อง รักษาไว้ได้อยู่นะครับ ดวงความรักครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎ คุณมีดาวพระเสาร์นะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ที่แปลว่าคู่ครองคนรัก ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ สองวันนี้ก็ยังสถิตอยู่ที่บ้านตัวเองนะครับ ตำแหน่งเกษตราธิบดี ซึ่งก็สถิตมานานกว่า สอง ปีครึ่งแล้วนะครับ คือช่วงนี้เนี่ยใครที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย ความรักก็ยังมั่นคงดีนะครับ แต่เป็นความรักแบบ อาจจะ กังวลหรือว่าใส่ใจเป็นพิเศษนะ ใช้คำว่า ใส่ใจอย่างยิ่งยวดแล้วกันนะครับ เพราะว่าเรือนคู่ครองนะมันเล็งลัคนาคุณอยู่ ดังนั้นคู่ครองก็เอาใจคุณเป็นพิเศษนะครับ ด้วยความกังวลก็ได้ แต่ส่วนหนึ่งคุณก็ อาจจะ อึดอัดได้เหมือนกันนะครับ เพราะดาวมันเล็งกันอยู่นะครับ แต่ก็เป็นการที่คู่ครองนะใส่ใจคุณเป็นพิเศษนั่นแหละครับ แต่หลังจากวันที่ หนึ่ง มีนาคมนะครับ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิคู่ครองคุณก็จะย้ายราศีไปสถิต อยู่ที่เรือนมรณะนะครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ เพราะว่ามรณะในที่นี้ ก็ยังเป็นบ้านของดาวพระราหูนะครับ เป็น เรือนคู่มิตร แล้วก็ในทางโหราศาสตร์ พราหมณ์เนี่ยก็คือต้นฉบับของโหราศาสตร์ไทยเนี่ยก็คือ ก็ยังเป็นเรือนบ้านหลังที่สองของดาวพระเสาร์นะครับ พระเสาร์ท่านเป็นดาวใหญ่ก็ครองเกษตรอยู่สองบ้านสองเรือนนะครับ ดังนั้น การที่ดาวพระเสาร์สถิตอยู่ที่เรือนมรณะในที่นี้คำว่ามรณะจึงมีความหมายในทางที่ดีนะครับ ดาวพระเสาร์ก็เป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีเช่นกันครับคำว่ามรณะก็ยังหมายถึง การ สามารถเอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆได้นะการทำงาน การใช้ชีวิต และมรณะก็ยังหมายถึงสุขภาพร่างกาย ดังนั้น มีเกณฑ์ที่ คู่ครองคนรักของคุณก็จะมีสุขภาพร่างกายที่ดีครับ ที่แข็งแรงขึ้น โรคภัยไข้เจ็บที่อาจจะเป็นเรื้อรังหรือกำลังวนกำลังกังวลอยู่เนี่ยก็จะกลับมาดีขึ้นด้วยนะครับ ส่วนชาวลัคนาราศีกรกฎ ผู้ที่ยังโสดอยู่ ในช่วงนี้ถ้าดาวพระเสาร์ย้ายไปแล้วก็คือวันที่หนึ่งมีนาคมเป็นต้นไป ก็จะสถิตต่อไปอีกประมาณสองปีครึ่งนะครับ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์สูงที่จะ ได้เจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจนะครับ ก็เป็น คนที่จะเข้ามาสนับสนุนคุณนะครับ ในเรื่องของ การ ทำงานโดยรวมเพื่อ สร้างหลักฐานฐานะร่วมกันได้เลยนะครับ เพราะว่ามรณะ ก็ยังหมายถึงเรื่องของทรัพย์สินสมบัติมรดก แล้วก็การที่เป็นดาวพระเสาร์ก็ยังหมายถึงเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับ ดังนั้นก็จะมีเกณฑ์นะฮะได้เจอคู่ครองคนรัก ที่มาสนับสนุนดวงกันและกันนะครับ ต่อมาเรามาดูช่วงสุดท้ายนะครับ เรื่องของดวงโชคลาภกันครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ในสัปดาห์นี้ คุณมีดาว พระอังคารนะครับ เป็นดาวเจริญปุตตะ ที่แปลว่า สิ่งใหม่ๆ การลุ้นหรือแล้วก็แปลว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะครับ ซึ่งดาวพระอังคารช่วงนี้สถิต อยู่ที่เรือนลาภะ เรือนลาภผล เรือนโชคลาภเช่นกันครับ แม้จะได้ตำแหน่งเป็นประ แต่ก็ได้ตำแหน่งเข้มแข็งเป็นดวงราชาโชคนะครับ ดังนั้น ในช่วงสัปดาห์นี้ครับ เลขนำโชคของชาวลัคนาราศีกรกฎ ก็คือเลขเกี่ยวกับ ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณ เลขเกี่ยวกับตำแหน่งงาน แล้วก็ยังหมายถึงเลข ท้ายเบอร์โทรศัพท์เพื่อนสนิทของคุณด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นเรือนลาภะ โดยรวมแล้วนะครับ ในสัปดาห์นี้ชาวลัคนาราศีกรกฎ งานดีครับ มีความมั่นคงและมีเกณฑ์ก้าวหน้าเป็นอย่างมากครับ ส่งเสริมเรื่องของการเงินนะครับ การเงินจะหาได้ดีอยู่ แต่มีรายจ่ายแฝงต้องคอยระมัดระวังนิดนึงนะครับ ความรักก็ยังดีครับ สนับสนุนกันดีครับ ท้ายนี้กระผมขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีกรกฎพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับ ว่ากรกฎเฮงรวยปัง และขอให้คุณเฮงรวยปังสมหวังดังปรารถนาทุกประการครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ